บักเป็นสีฟ้าว่ะ
อยู่ไหนอะ
ล่างแล้วชั้นล่าง
เจ็บเจ็บเจ็บอีกตัวนึง
ปาดปาดปาดเดี๋ยวปาดให้
อื้อหือ
เฮ้ยมีตัวให้เข็ม ปาดหนึ่งปาดหนึ่งอยู่ห้องใน เจ็บเจ็บเจ็บ ล่วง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  มีตัวหนึ่งเกิดลงฮอลงฮอลงฮอกำลังมา เกิดคู่คู่
ผมสองตัว
เอกำลังไปกำลังไป
โอ้โหไม่
เบอร์หนึ่งใจเย็น mark หน่อย mark หน่อยไม่เห็น
หน้าผมหน้าผม
หนึ่งเกาะแตกว่ะ ไม่นะ ได้ ไปหมดแล้ว
เฮ้ยผมไม่เห็นว้าว เฮ้ยว้าวอยู่ตรงไหนอะ
ก็อยู่กับเพื่อนนี่แหละ
เอ้า ไอ้เฮ้ยไม่เห็นจริง ดึงหน่อยดึงหน่อย
ช่วยให้ช่วยให้
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ก็แนวนึงขอช่วยเพื่อนขอช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยผมว่ะ
เอ้า
ซ้ายสองซ้ายสอง
เอา
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ไม่ได้วะ
ดาวหนึ่ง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  สวย
ขอไม่ลิไม่ดันนะ
เขามี
สวยหมดยังเนี่ย
เขามิลิมิลิมิลิ
เขา เขามิสเตอรี่
เขามิลิเขามิลิเขามิลิ
โม เยี่ยมังไม่
ฝั่งนี้ตัวเดียวเหรอ
เขาบอดเขาที่บอดยืนอ่ะ
เฮ้ยเคเบิลลงมาแล้วมาประตูแตกประตูแตก
ไปได้แล้ว
เชี่ยกระตุกจัดเลยวะ
ดูมุมสูงให้อยู่
กระดาษผิดตัว
ใครขึ้นดาบเนี่ย
ดาบผมไม่มีนะ